เวทีนี้ขออนุญาตแหลงใต้นะคะ เพราะว่าตั้งแต่หลบมาอยู่บ้านก็คือไม่ค่อยได้แหลงกลางเท่าไหร่แล้วค่ะ แนะนำตัวก่อนนะคะ ชื่อปุ้มปุ้ยค่ะ ปุ้มปุ้ยจริยาชูช่วยนะคะ ทุกวันนี้ถ้าถามว่าประกอบอาชีพอะไรนะคะ ก็คือหลักๆก็คือ เรียกว่ายังมีรายได้จากการเป็นนักเขียน แล้วก็มีการทำ tour leader นะคะ คือพาคนไทยไปเที่ยวต่างประเทศค่ะ เส้นทางหลักๆก็จะเป็นทางสวิตเซอร์แลนด์เนเธอร์แลนด์ค่ะ แล้วก็พาคน ต่างประเทศนะคะ เข้ามาไทย แล้วก็พาคนไทยเที่ยวพัทลุง แต่คราวนี้มันจะเป็นการเที่ยว ที่แบบ เฉพาะทาง สักเล็กน้อยค่ะ คือมีความสนใจเฉพาะ เช่นว่าบางคนนะคะเข้ามา ด้วยเรื่องของแกงส้มโดยเฉพาะค่ะ เราก็จะพาเข้าไปดูตั้งแต่วัตถุดิบ ของแกงส้ม ในแหล่งต่างๆค่ะ จนมาถึงเปิดคลาสแกงส้ม มีเรื่องอย่างแกงน้ำเคยที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะคะ เราก็จะบอกว่าที่พัทลุงเราคลาสเรียนแกงน้ำเคยของปี้หยอยก็คือดังมากนะคะ มีต่างชาติ มีเชฟมิชลิน จากแคนาดา จากอเมริกา จากหลายๆที่นะคะ เดินทางมาเรียนกับแม่ครัวบ้านๆ ภูมิปัญญาของเราเนี่ยค่ะ หลายๆคนมากเลย ถ้าเอ่ยชื่อไปบางคนก็อาจจะรู้จักค่ะ คราวนี้ เวทีนี้พิเศษเชิญมาให้ ถ่ายทอดเรื่องหนังสือเล่มที่เปลี่ยนชีวิตก็ ตื่นเต้นมากเลย เพราะว่า แต่ละท่านที่มาร่วมเวทีวันนี้คือแบบว่าเป็นผู้ทรงคุณวุฒิมาก น้องน่าจะเป็นคนที่อายุน้อยสุด ถึงกับให้ย้อนหลบไปประมาณสัก 20-30 ปีอะค่ะ ในเวลานั้น เรายังไม่ได้มีสื่อดิจิตอลอะไรมากมายค่ะ ถึงกับสื่อเดียวที่ว่าเราน่าจะจดจ่อกับมันได้ก็คือสื่อสิ่งพิมพ์ สื่อสิ่งพิมพ์ แล้วก็สถานที่อีกนะคะ สถานที่ที่ว่า เราเข้าถึงสื่อสิ่งพิมพ์ได้ก็จะมีแต่ไม่ห้องสมุดชุมชนก็เป็นห้องสมุดโรงเรียน ไม่ห้องสมุดโรงเรียนก็เป็นบ้านใครสักคนที่พอมีเบี้ยรับอะไรรายเดือนได้ เพราะฉะนั้นเราก็จะไปคลุกอยู่ที่นั่นเลยค่ะ ไปอยู่ รอรายเดือน ซึ่งมันก็จะมีหลายๆเล่มที่สตรีสานและล้านนา สวนเด็กที่เรารอ แล้วก็มีเล่มหนึ่งค่ะที่เรารออยู่ทุกๆเดือนนั้นก็คือ อนุสารณ์ อสท. ค่ะ อันนี้จะเป็นเล่มหลังๆแล้วนะคะ ที่ว่าเราได้มีโอกาสกลับมาถ่ายทอดเรื่องราวของบ้านเราเองนะคะ แต่ว่ามันก็จะมียุคแรกๆค่ะ เราจะบอกว่าหนังสือเล่มเนี้ยค่ะ มันเติบโตมาพร้อมกับน่าจะเรื่องการท่องเที่ยวของคนไทยเลยค่ะ เล่มแรกตั้งแต่ พ.ศ. 2503 อันนี้จำแม่นเลยเรื่องประวัติเล่มนี้ เพราะว่ามีการ ได้เขียนได้ทำเรื่องราวเล่มนี้มาโดยตลอดค่ะ หนังสือเล่มเนี้ยค่ะ มันเหมือนพาเราไปรู้จัก เมืองไทยในวันที่เราไม่ได้มีโอกาสเดินทางในวันที่ว่าเราไม่มีเบี้ยที่ว่าอีนั่งรถไฟไปไหนไม่ได้มีเงินที่ว่า คำว่าท่องเที่ยวอะค่ะในยุคนั้นมันคือความสิ้นเปลือง มันไม่ใช่ว่า เรานึกที่จะแบบไปลองแก๊งถึงเราไปได้เลยยุคนั้นนั้นคือมันต้องเป็นโบนัสอะไรสักอย่างของชีวิตเพราะฉะนั้นสิ่งเดียวที่เราได้เดินทางท่องเที่ยวก็คืออ่านหนังสือในยุคนั้นนะคะก็จะ ตั้งใจอ่านมากตั้งใจอ่านมันในทุกตัวอักษรทุกการขึ้นตอนทุกการลงท้ายทุกการดำเนินเรื่องแล้วก็จะจำชื่อนักเขียนช่างภาพได้หมดเลยเราเปิดมาปุ๊บเรารู้เลยว่าขึ้นหัวแบบนี้นักเขียนคนนั้นคือใคร ภาพแบบนี้สไตล์แบบนี้คือใครเป็นคนถ่ายภาพ มันก็ แต่ว่า เล่มเหล่านี้ค่ะปุ้ยจะยังเกิดไม่ทันนะคะเล่มเหล่านี้แต่ว่าเป็นเล่มที่ว่าพอเราได้ผูกพันกับมันเราก็ไปตามอ่านไปตามดูประวัติเราก็จะพบว่าไม่ว่าเรื่องของการล่องแก่งอย่างภาพกลางเนี่ยค่ะทุกวันนี้มันกลายเป็นการบันทึกประวัติศาสตร์ไปแล้วเพราะว่าอันนี้คือการล่องแก่งน้ำนานซึ่งปัจจุบันถามว่ามีไหมมีเหมือนกันค่ะแต่ว่าภาพเนี้ยจะไม่เห็นที่ไหนอีกแล้วเพราะว่าหลังจากนั้นมีการสร้างเขื่อนแล้วก็แม่น้ำไส้เนี้ยมันไม่ได้เป็นแบบนี้อีกต่อไปค่ะ หรือว่าเรื่อง อย่างเรื่อง เทศกาลช้างของสุรินทร์ใช่ไหมคะ สมัยก่อนเป็นยังไงสมัยนี้เรากลับไปมันเป็นยังไง ค่ะหนังสือเล่มนี้ก็คือ จะพาเรา เดินทางไปกับมันจนวันนึงค่ะที่มันเป็นจุดหักเหชีวิตตอนแรกหนังสือทำงานกับ ความยากของเราเราอยากเที่ยวเราไม่ได้เที่ยว เราก็อ่านเอาพอจนวันนึง หนังสือเล่มนี้ค่ะรับสมัคร นักเขียนหนึ่งตำแหน่ง เราไปเจอมันโดยบังเอิญแล้วเราก็แบบว่า สมัครไป ด้วยความมั่นใจอะไรก็ตามก็คือเราสมัครไป เสร็จปุ๊บ โชคดีว่าเขาเลือกเราค่ะ เราก็ได้เข้าไปเป็นคนทำงานในนี้คราวนี้บทบาทกับหนังสือเราอะค่ะมันจะเปลี่ยนไปแล้วจากคนที่เราอ่านเรากลายเป็นคนที่ว่าต้องออกเดินทาง เก็บข้อมูล ถึงกับมาถ่ายทอดแล้วก็ส่งต่อคราวนี้ค่ะ หนังสือเล่มนี้ค่ะยังทำงานกับชีวิตเราเหมือนเดิมแต่ว่าในมุมที่ต่างออกไปค่ะ เพราะว่าเรา ได้ลงไปถ่ายทอดนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะไปเที่ยวกับไปทำงานเที่ยว มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วค่ะมันจะมีความกดดันมันจะมีความอยาก อย่างที่คนทำงานหนังสือรับรู้ได้เนาะบางคนจะว่าไอ้มันทำงานเที่ยวมันน่านุกจังนะวันๆ ไอ้นุกนั่นก็ส่วนนุกค่ะแต่ว่าไอ้ส่วนเครียดนั่นก็มากค่ะ แต่คราวนี้ค่ะการทำงานนั้นมันซ้อนตัวเรา ในหลายๆอย่างในการลงพื้นที่ มันซ้อนเราในเรื่องที่ว่า เขาเรียกว่าอะไรนะคะคือในยุคนั้นมันต้องทำข้อมูลมากในการลงพื้นที่มันไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตมากมายที่จะหาข้อมูลเพราะฉะนั้นข้อมูลเราต้องพร้อมไปเป็นกระดาษ ปึกหนึ่งแผนที่ยังเป็นกระดาษค่ะเข้าไปในชุมชนไหนให้เราถือเสมอว่าเราไปรบกวนเขา เราจะไม่เอาคำว่าสื่อมวลชนเนี่ยค่ะ เขาเรียกมันจะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งเราจะไม่เอาคำว่าสื่อมวลชนเนี่ยไปทำลายตัวเองไปทำลายตัวเองหมายถึงอะไรบางคนอ่ะจะชอบอ้างตัวเองว่าเป็นสื่อ แล้วก็เข้าไป แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนอะไรบางอย่างซึ่งเราได้ถูกสอนมาทีนี้ว่า เราห้ามใช้คำนี้ให้เราถือว่าการที่เราเข้าไปรบกวนเขาเขาก็เสียเวลาเหมือนกันเราได้งานมา นั่นคือเป็นความวินวินของทั้งสองฝ่ายค่ะ แล้วก็ อีกหลายๆอย่างค่ะที่เปลี่ยนชีวิต จากที่นี้ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตที่ว่า เราจะเรียกว่าอะไรนะเราจะไม่ตัดสินคน เช่น เราอะมีหน้าที่แค่นำเสนอความจริงณพื้นที่นั้นๆให้มันรอบด้านนำเสนอว่า มันคืออะไรแต่ละส่วนมันคืออะไรแต่ว่าเราอะห้ามเด็ดขาดที่จะไปบอกว่า ชุมชนนี้ไม่ดีนะไม่ต้องไปชุมชนนี้โหดร้ายมีการฆ่าหมูในชุมชนมีการล้มควายในชุมชนโหดร้ายมากไม่ต้องไปอันนั้นนะคะจะไม่ใช่หน้าที่ของ คนทำงานสารคดีท่องเที่ยวค่ะเรามีหน้าที่แค่ว่านำเสนอรอบด้านแล้วก็ให้เขาคนอ่านไปพิจารณาเองค่ะส่วนนั้นมันก็เหมือนเป็นนิสัยติดตัวมากค่ะจนวันที่ เราได้กลับบ้าน วันที่เราได้กลับบ้านนะคะเราก็เอานิสัยจากหนังสืออสทเนี่ยค่ะติดตัวกลับมาบ้านด้วยมีหน้าที่พาคนนั้น มาเที่ยวพัทลุงแล้วคราวนี้บทบาทเราเปลี่ยนค่ะ เพราะว่า เราเอาคนมาเที่ยวพัทลุงคราวนี้เราก็เลย ที่เขาเรียกว่าออกแบบเส้นทางท่องเที่ยวในแบบที่เราอยากสื่อสารเหมือนตอนเราเขียนหนังสือเลยค่ะตอนเราเขียนหนังสือเราอยากสื่อสารประเด็นไหนเราก็เจาะลึกไปเลยเฉพาะประเด็นนั้นถึงกับพาเข้ามาให้เขาอินกับประเด็นนั้นไปเลยทีละประเด็น ค่ะ เราจะใช้หลักของการทำหนังสือค่ะมาเป็นการออกแบบเส้นทางท่องเที่ยวด้วยค่ะก็เลยอย่างที่บอกไปว่ามันก็เลยออกมาเป็นเส้นทางท่องเที่ยวแปลกๆอาจจะปีที่แล้วมี Slow Food Journey ค่ะก็คือพาทีมงานของ Slow Food จากเชียงใหม่นะคะร้านต่างๆที่เป็นร้าน Slow Food นะคะ มาตามหาแหล่งกำเนิดของอาหารต้นทางของอาหารจนไปสู่ปลายทางอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็คือ ทั้งหมดนี้น่าจะเป็นอะไรที่หนังสือ เล่มนี้ค่ะสอนแล้วก็สร้างตัวตนเรามาค่ะนี่ก็จะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเข้าป่าเรื่องของติปัตตานีกันนะคะ <laughs> มีมา ได้มี เรื่อง เนี่ยค่ะ ที่สุดแล้วก็คือ ถ้าว่าให้เลือกหนังสือหนึ่งเล่มอย่างที่แบบพี่เชษให้โจทย์มาก็ขอเลือกหนังสือเล่มนี้ค่ะที่ว่าเปลี่ยนเราภายในตั้งแต่ตอนต้นตั้งแต่สมัยเราเด็กนะคะจนวันหนึ่งจะเรียกว่าความฝันเป็นจริงก็ได้ที่เราได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ค่ะจนวันที่ว่าเราลาออกจากบทบาทนั้นเราก็ยังใช้ แนวคิดหรือว่าวิธีการดำเนินชีวิต มาใช้กับอาชีพในปัจจุบันของเราอยู่ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ